ซึ่งเวลาฉีดปลวกก็คืออัดน้ำยาเข้าท่อเลยไม่ต้องแบกถังเข้าไปเพราะว่าซอกมันเล็กมันลำบากครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีทำให้ดู สวัสดีครับผมตั้มนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการเดินท่อน้ำยาฉีดปลวกนะครับแบบนี้นี่เป็นท่อ PE นะครับ ของผมเนี่ย คือบ้านเดิมอ่ะเนี่ยบ้านที่มีจากโครงการเนี่ยเขา มีท่อปลวกมาให้อยู่แล้วนี่เป็นท่อนี้คือมันแอบอยู่ข้างหลังผมก็จ้ำมาใหม่แล้วแล้วก็ส่วนต่อเติมใหม่ที่ผมทำเนี่ย มันก็มีท่อมาแล้วนี่อันนี้คือท่อจากบ้านเดิมนี่นะ อันนี้ท่อจากบ้านใหม่ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้จำทั้งหมดให้มันเข้ากันนะตอนนี้มันยังแยกกันอยู่เดี๋ยวถ้าต่อทั้งหมดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะถึงจะจำทุกอย่างให้มันเข้ากันทีนี้อันใหม่เนี่ยมีหมดแล้วนะแต่มันมีส่วนนี้โซนนี้นะครับ ที่เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาต่อเติมไว้ มันไม่มีท่อน้ำยาฉีดปลวก นี่ คือทุกครั้งที่ฉีดปลวกเขาจะต้องแบกถังเข้าไปในนี้นี่ซึ่งมันแค่นี้เองเนี่ยแค่นี้ ช่องมันเล็กผมก็เลยจะเดินท่อ เดินลอยเลยนะเดินไปอย่างนี้ นี่เดินเข้าไปแล้วก็ไปโค้งออกทางนู้นแล้วก็ไปปลายไปอยู่อีกด้านหนึ่งซึ่งเวลาฉีดปลวกก็คืออัดน้ำยาเข้าท่อเลยไม่ต้องแบกถังเข้าไปเพราะว่าซอกมันเล็กมันลำบากครับวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีทำให้ดู เพราะว่าผมอะ ซื้อท่อ PE แบบนี้มาเดินกับส่วนต่อเติมใช่ไหม มันก็ยังเหลืออยู่ซื้อมาหลักร้อยอะ400-500เลยเงี้ยประมาณ 50-60 เมตรอะครับ จำราคาชัวร์ๆไม่ได้นะแล้วพวกอุปกรณ์อะไรเงี้ย มันก็ยังเหลือต่อไปนะครับเป็นอุปกรณ์ที่ต้องมีในการเดินท่อน้ำยาฉีดปลวกนะครับหลักๆนะครับก็จะมี ท่อ PE นะครับนี่นะครับ ของผมนี่เป็น3หุ่นนะนี่ขนาด3หุ่น มันจะมี3หุ่น4หุ่นนิ้วหนึ่งเยอะ ของผมซื้อมาเนี่ยก็ใช้กับบ้านด้วยนะม้วนหนึ่งประมาณ 500-600อ่ะยาวประมาณ50เมตร นี่นะครับมันจะซื้อขายเป็นม้วนๆเลยนะมันจะมีม้วน30เมตร50เมตรของผมซื้อเป็น50เมตรเนี่ยที่เหลือ ก็จะเอามาเดินในส่วนอื่นนะครับนี่3หุ่นแล้วก็ต่อไปจะเป็น หัวพ่นนะครับหัวพ่นเป็นหัวพ่นหมอกประมาณนี้ นี่ ตัวเล็กๆถุงหนึ่งก็หลัก10 บาทเนี่ยนะครับเป็น100ตัวเลยนะ นี่มันบอกว่ามี100อันแต่ราคาเนี่ยอยู่ในหลัก10นี่แหละผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันเท่าไหร่นะประมาณอาจจะประมาณ30-40เลยประมาณนี้ครับ แล้วก็ มีอันนี้ นี่เป็นปลั๊กอุดนี่แบบนี้ เอาไว้อุดนี่นี่อุดนี่ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้น่าจะซองละ20นะครับมี5ตัว นี่ประมาณนี้ ต้อง ขนาดเท่าไหร่ต้องใช้เท่านั้นนะครับ อันนี้มัน3หุ่นใช่ไหมต้องซื้อตัวนี้3หุ่นนะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ต้องซื้อใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีของที่เราต้องเตรียมเป็นเครื่องมือก็คือเหล็กแหลมๆแบบนี้นะครับเนี่ย แบบนี้ เนี่ยผมก็มีอันนี้ช่างเขาทำไว้ของผมก็จะมีเป็นไขควงที่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเอามาเจียหัวให้แหลมๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เราต้องหามาเองนะ ถ้าใครจะ ประยุกต์ก็ใช้เป็นตะปูก็ได้แต่ตะปูอ่ะมันจะหัวมันเล็กไงอาจจะต้องหาอะไรมาพันให้เป็นด้ามแบบนี้หน่อยถ้าเป็นไขควงใครมีแบบนี้ก็เจียๆสบายแบบนี้ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเขาจะทำกันยังไง ระยะเนี่ยอยู่ประมาณ30เซนถึง40เซนนะครับในการติดหัวพ่นหมอกลงไป ง่ายๆครับแทงไปเลย อันนี้มันความ ขนาดมันประมาณ2หุ่นนะครับ2หุ่น แทงไป ปึ๊บแทงไประวังมือด้วยนะครับ แทงปึ๊บ แล้วก็เอาก้นแบบนี้มา เนี่ยแล้วก็ยัดเข้าไปนิดนึง นี่นะครับยัดเข้าไป ถ้ามันกดเข้ายากก็แทงเพิ่มหน่อย แล้วก็เอานี้ยัดเข้าไปปึ๊บ นี่นะครับมันก็แน่นนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าไม่แน่น มันก็จะหลุดไง มันก็ต้องแน่นๆนิดนึงพอเข้าแล้วมันก็เข้าตามเกลียวเข้าไปละ เรียบร้อยครับแค่นี้ เนี่ยง่ายๆครับระยะก็ประมาณฟุตหนึ่ง30เซนกำลังดีนะครับนี่ แล้วก็ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะว่า เจาะประมาณนี้แต่เดี๋ยวผมอ่ะ จะไปร้อยก่อน จะได้รู้ระยะว่ามันเท่าไหร่จะได้ร้อยจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดของมันเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้ว มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมอ่ะจะไม่มีเจาะรูเพราะว่ามันจะเป็นตรงก๊อกน้ำตรงอะไรเงี้ยผมก็จะไม่เจาะรูก็จะได้รู้ว่าระยะมันอยู่ตรงไหนตรงไหน อันนี้แค่สาธิตให้ดูแต่ว่าผมไม่ได้มีล็อกไม่ได้มีอะไรกับ พื้นกับคานอะไรนะผมวางไว้งั้นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำเวลาเราอัดปลวกเนี่ย เราใช้ปริมาณเยอะมันก็จะไหลไปของมันเอง ประมาณนี้ครับนี่ อันนี้ก็อุดก่อนได้เลยเนี่ย วิธีอุดอันนี้ก็คือผมจะเอาด้านนี้ไปเป็นด้านปลายอยู่แล้วผมก็จะอุด ด้านนี้อุดให้แน่นเลยนะครับอันเนี้ย เดี๋ยวอุดให้แน่นมาถึงนี่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจะอุดแค่นี้ก่อนแค่กันเศษอะไรเข้าไป แล้วเดี๋ยวไปดูปลายอีกทีว่า จะต้องตัดออกอีกหน่อยเปล่าโอเค ลุย ไอสาย PE เนี่ยก่อนจะเดินเนี่ยคลี่มันก่อนเดี๋ยวผมจะคลี่ไปให้มันยาวไปถึงนู่นแล้วก็ ค่อยดึงไปถ้าดึงไปม้วนๆเดี๋ยวมันจะมาขมวดกันอยู่ตรงปม ตอนนี้ผมก็คลี่เสร็จแล้วนะครับคลี่สายไปไว้ทางนู้นแล้วเดี๋ยวผมจะร้อยมานี้เข้าทางนี้ ไอ้สาย PE เนี่ยมันจะงอมันจะอะไรเงี้ยมันไม่หักไม่อะไรนะครับมันจะสามารถงอได้ให้ตัวได้ ขนาดเดินไปร้อยท่อมันยังลำบากเลย เพราะว่าถ้าแบกถังเข้าไปด้วยนะโอ้โหลำบากหนักเลย ก็เลยร้อยท่อแล้วก็อัดเอาสบาย แล้วก็อ้อมมาทางนี้ นี่ แล้วก็ผมชักได้ระยะแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดตรงนี้ปึ๊บนี่ ตัดแล้วก็ทิ้งปลายไว้ เพื่อจะเอามาทำ จุดจ้ำสายเวลาอัดน้ำยาฉีดปลวกนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวผมก็จะเจาะแล้วก็ไขไอตัวหัวพ่นไปตลอด30เซนก็เท่ากับเป็นอันจบนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับ ใครที่ ฉีดปลวกเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยตรงซอกตรงอะไรเงี้ยมันเดินเข้าไปลำบากก็เดินทิ้งไว้ได้ใช้ตลอดแน่นอนครับ จบ ง่ายๆนะครับยังไง ยังไม่จบสิเดี๋ยวต้องมีไขอีก <laughs> ลืม <laughs> ยังไม่เสร็จเลย เรียบร้อยนะครับระยะก็ได้เรียบร้อยเดี๋ยวผมก็จะตัดตัด ไอ้ท่อ PE นี่ก็ตัดง่ายๆตัด ได้ระยะก็ตัดเลยนะ แล้วก็แบบนี้นะมันเหมาะกับใครที่ ฉีดปลวกเนี่ยมันเราสามารถเดินไว้เงี้ยไว้รอบบานได้เลยชิดกับขอบรั้วแล้วไว้ตลอดแล้วก็ถึงเวลามาก็อัดแค่นั้นง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเดินพ่น นี่ประมาณนี้ปลวกกรุงเทพก็เยอะด้วยเรียบร้อยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนเจาะเสร็จแล้วก็ทำอะไรเสร็จก็เดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกันว่ายังไง โอเค ก็สรุปก็ วัดระยะไปเรียบร้อยแล้วก็ดึงออกมา ใส่แล้วค่อยกระยัดเข้าไปอีกรอบนึงเพราะว่าเข้าไปทำข้างในไม่ไหวร้อนเหลือเกิน ตอนนี้ผมก็ ใส่ไอตัว นี้นะครับหัวพ่นหมอกนี่นะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับทั้งเส้นเลย ร้อนมาก แล้วก็อันนี้คือปลายด้านที่จะเอา เครื่องพ่นยามาจ้ำนะครับผมก็จะเอาไอตัว stopper เนี่ยอุดไว้แค่ นี่นะครับแค่ให้มันพออยู่พอเนี่ยแล้วพอถึงเวลาเราก็ได้ดึงออกได้นะครับ ด้านนี้อุดแค่นี้อีกปลายอีกด้านหนึ่งต้องอุดให้แน่นเลยนะครับเพราะว่าเวลาอัดน้ำยาเนี่ยมันมีแรงดันเยอะ เดี๋ยวปลายมันหลุดออกเนี่ยถ้าปลายด้านนู้นมันหลุดออกน้ำยาที่จะออกตามหัวพ่นอ่ะมันก็จะไม่ค่อยออกนะครับมันจะไปออกปลายอีกด้านหนึ่งแทนส่วนด้านนี้ที่เป็นด้านน้ำยาเข้าก็แค่เสียบๆไว้พอเนี่ยถึงเวลาก็เอาออกมาแล้วก็อัดน้ำยาเข้าไปทำเสร็จก็ปิดแค่กันตัวอะไรเข้าไปก็พอแล้วก็หลังจากนี้นะครับก็คือตอนนี้สายมันก็ย่นๆอยู่ใช่ไหม ผมก็จะไปจัดระเบียบสายมันก็จะดึงมาให้มันแนบกับ พื้นนะครับนี่ตรงนี้ ตรงไหนที่มันเป็นพื้นปูนพื้นอะไรผมก็ใส่ไปเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ไหลไป เพราะไอ้ปลวกพวกนี้นะ รูนิดเดียวมันก็มาถึงจะเป็นปูนก็ตาม อันนี้มันก็ลงไปแนบแล้วนะ นี่มันก็ไปแนบกับดินแล้ว นี่นะครับวิธีทำง่ายๆก็ยังไงผมฝากติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยนะครับวันนี้ ขอตัวไปเรียงสายอีกนิดนึงเสร็จแล้วนะครับไปแล้ว บ๊ายบาย จับสายให้หน่อยจับด้านนี้ให้หน่อย มันไม่มีคนจับ ดึงก็ไม่ได้ไม่มีคนจับอ่ะ อ้าวจับให้จับอ่ะ จับยัง จับยัง ด้านนั้นมันอย่างนั้นแหละ โอเคเรียบร้อยเสร็จ แค่นั้นแหละ โอเค